ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 13 มีนาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้น งานใหม่ ได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ ช่วงนี้มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์นะคะ หลายๆคนอยากจะไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะไปจำศีลนะคะ หรือทำสมาธินะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างดี ทำบุญเสริมดวงนะคะ บริจาคโลหิตนะคะ หรือบริจาคโลงศพให้กับสภากาชาดไทยนะคะ หรือทำสมาธินะคะ ถือเป็นการเปิดดวงโชคลาภนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถหรืออายุคนที่เสียชีวิตที่คุณได้ยินได้ฟังมา สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีส้ม สีเทานะคะ แล้วก็สีแดงให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 311 นะคะ 311 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ